เมื่อพูดถึงเด็กนรกหรือเด็กเฮ่นั่นแหละครับ ผมต้องยอมรับเลยว่าเด็กซิดจากเรื่อง Toy Story ต้องติดอันดับพวกนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่ซนอย่างเดียว มันยังเชี่ยวชาญการผ่าตัดและใช้ระเบิด อีกทั้งมันยังเป็นฝันร้ายสำหรับเหล่าของเล่นอีกด้วย ส่วนเรื่องราวของซิดจะเป็นยังไง งั้นมาทำความรู้จักกับเด็กนรกซิดฟิลิป แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด sub ให้กันก่อนละครับ
นั่นไงซิด
และถ้าใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass T Store
คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาสำคัญของเรื่อง หากท่านใดไม่อยากโดนสปอยก็โปรดใช้จักรยานในการรับฟัง
นี่คือวายร้ายตัวแรกของพิกซ่าครับ และเป็นหนึ่งในตัวละครจากภาพยนตร์ ซี จี ไอ เรื่องแรกของโลก เขามีนามว่าซิดฟิลิป เด็กชายสเก็ตพังดัดฟันในชุดหัวกะโหลก เขามีอายุ สิบเอ็ด ปี ชอบทำลายของเล่นเพื่อความบันเทิงตัวเองครับ ซิดมีน้องสาวหนึ่งคนชื่อฮันนา เธอมักจะถูกซิดแกล้งอยู่บ่อยครั้ง แล้วทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนบ้านของแอนดี้ นอกจากนี้วิธีการทำลายของเล่นของซิดยังมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งระเบิด เผา ผ่าตัดจนบางครั้งจินตนาการของซิดมันก็ดูแปลกครับ ดังที่เห็นอย่างของเล่นกลายพันธุ์ของเขา อย่างไรก็ตามฆาตกรของเล่นก็ครองบัลลังก์อยู่ได้ไม่นาน เพราะตำนานต้องมาสิ้นสุดลงโดยวูดดี้กับบัสนั่นเองครับ ซิดมีบทบาทไม่มากครับ เขาออกมาเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่อง โดยปรากฏตัวครั้งแรกด้วยการส่งเสียง
ใครโชคร้าย
จนทำเอาเหล่าของเล่นแอนดี้ต้องมาดูจุดเกิดเหตุโศกนาฏกรรม หุ่นคอมแบทคาวด้วยระเบิด ในเหตุการณ์มีผู้สมรู้ร่วมคิดคือหมาสกัด ขณะนั้นก็ทำเอาเหล่าหุ่นแอนดี้รู้สึกไม่ปลอดภัย พร้อมกับอยากจะให้ถึงวันย้ายบ้านเร็วๆเพื่อจะหนีจากซิด ต่อมาเขาได้ปรากฏตัวอีกครั้ง ในเหตุการณ์หนึ่งที่วูดดี้กับบัสทะเลาะกันจนพลัดหลงกับแอนดี้ แล้วก็มาลงเอยที่พิซซ่าแพลเน็ต ในเวลานั้นวูดดี้พยายามพาบัสไปหาแอนดี้เพื่อกลับบ้าน แต่เขากลับมาซวยเพราะบัสยังคงอยู่ในสภาวะที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นของเล่นจึงอยากจะขึ้นยานเพื่อกลับฐาน แต่ยานที่เขาขึ้นมันคือตู้คีบของเล่นครับ วูดดี้จึงตามเข้าไปช่วยบัสออกมา ในเวลาเดียวกันซิดก็กำลังเล่นเครื่องเล่นอยู่ที่พิซซ่าแพลเน็ต เขาได้สะดุดตากับตู้คีบเข้า จึงแวะเล่นสักหน่อย เลยเป็นโชคดีของเขาครับ ที่คีบได้บัสพร้อมกับวูดดี้เป็นของแถม
โอ้เจ๋ง ได้รางวัลสองต่อ
หลังจากนั้นซิดก็ได้พาทั้งคู่กับเอเลี่ยนกลับบ้าน แต่ก่อนขึ้นห้องเขาได้สังเวยตุ๊กตาเอเลี่ยนให้กับสกัด พร้อมกับแวะขโมยตุ๊กตาของน้องออกมาผ่าตัด ปฏิบัติการผ่าตัดได้ผ่านไปอย่างราบรื่น และซิดได้ส่งตุ๊กตานั้นคืนให้กับน้อง ซึ่งผลลัพธ์กลายมาเป็นสิ่งที่ชวนสยองฮะ จนทำให้น้องวิ่งไปฟ้องแม่
เจนี่หายดีแล้วล่ะ
ตัดมาที่เช้าวันถัดไปครับ ซิดได้เล่นกับวูดดี้ในบทบาทสอบปากคำ เขาเอาแว่นขยายมาส่องตรงหน้าผากของวูดดี้จนเกิดรอยไหม้ ไม่ทันไรก็มีเสียงสวรรค์จากแม่ของซิดเรียกเขาให้ไปกินเค้กผลไม้ มันมาช่วยวูดดี้ได้ทันเวลาครับ
ยอดไปเลย
ซิดกลับมาอีกครั้งพร้อมกับกล่องพัสดุ ในนั้นบรรจุบั้งไฟหนึ่งอัตรา และเขาก็ต้องการหาเหยื่อมาทดลองให้กับระเบิด ซึ่งผู้โชคดีมาตกอยู่กับบัสนั่นเองครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง สูญสลาย bye bye แล้วเจอกัน
ในขณะที่เขากำลังเตรียมจะส่งบัสกลับเข้าสู่โคจร ฝนดันมาตกทำให้ต้องเลื่อนฮะ ณวันส่งตัว ในขณะที่ซิดกำลังจะปล่อยกระสวย เขาได้สังเกตเห็นวูดดี้ตรงพื้น พร้อมกับความสงสัยว่ามันมาตรงนี้ได้ไง เขาเอามันกลับไปวางไว้และจะกลับมาเล่นกับวูดดี้ทีหลัง ต่อมาซิดได้เตรียมปล่อยกระสวย แต่มันดันมีเสียงวูดดี้ขึ้นมาครับ จนทำให้เขาประหลาดใจเลยต้องไปหามัน จึงพบว่ามันพูดโต้ตอบกับเขาครับ แล้วหุ่นทุกตัวที่เขาเคยเล่นกับมันรุนแรง ก็ได้ลุกขึ้นเดินมาหาตัวซิด ตอนนั้นซิดรู้ตัวว่าโดนเล่นแล้ว หลังจากนั้นวูดดี้ก็ได้พูดทิ้งท้ายว่าให้เล่นกับของเล่นดีๆ
จงเล่นให้ดี
เหตุการณ์นี้จึงหลอกหลอนซิดทำให้เขากลับตัวกลับใจขึ้นมาครับ นอกจากนี้แล้วเราจะได้เห็นซิดอีกครั้งใน Toy Story สาม เขาปรากฏตัวในบทบาทคนเก็บขยะ โดยมันได้รับการยืนยันจากผู้กำกับแล้วจริงๆครับ อีกทั้งยังมีชื่อซิดปรากฏในท้ายเครดิตภาพยนตร์ด้วยครับ ถ้าใครสังเกตระหว่างแอนดี้กับซิดทั้งคู่เนี่ยมีอะไรที่คล้ายๆกันครับ แต่คนหนึ่งเป็นเด็กดี ส่วนอีกคนเป็นเด็กนรก โดยทั้งคู่อาศัยอยู่ใกล้ๆกัน มีน้องสาวกับเลี้ยงหมาเหมือนกัน ชื่นชอบการเล่นของเล่น รักการไปพิซซ่าแพลเน็ต และโตมามีอาชีพการงานเช่นกัน แล้วทั้งคู่ยังเลือกของเล่นคล้ายๆกันด้วยครับ เช่นแอนดี้เลือกเล่นของเล่นตอนเข้ามหาลัย ในขณะที่ซิดเลือกทำลายของเล่น ในมุมมองของจอห์น ลาซิเตอร์และแอนดรูว์ สแตนตัน ไม่คิดว่าซิดเป็นคนชั่วร้ายครับ เพราะมีกลุ่มแฟนๆบางคนตั้งข้อสังเกตว่าเหตุผลเบื้องหลังนิสัยต่อต้านสังคมของซิดอาจมาจากปัญหาชีวิตทางบ้านไม่ดีฮะ โดยเฉพาะเรื่องของพ่อแม่ กล่าวเป็นในว่าพ่อแม่ของเขาละเลยการเลี้ยงดู เช่นปล่อยให้เล่นระเบิด ให้เล่นสเก็ตบอร์ดไปพิซซ่าแพลเน็ตคนเดียวตามลำพัง โดยไร้ผู้ปกครองตามกฎหมายครับ นอกจากนี้พ่อของซิดอาจเป็นคนที่ชอบทำร้ายลูกก็ได้ครับ ถ้าสังเกตจากตัวล็อกประตูห้องนอนของซิดที่มีจำนวนมาก ซึ่งมันมีไว้เพื่อหนีพ่อที่จะมาทำร้ายเขาครับ และในฉากที่สกัดไล่ตามวูดดี้และบัสไปทั่วห้องโถง กระทั่งมันหยุดและถอยออกมาเมื่อเห็นพ่อของซิดหลับอยู่ แสดงให้เห็นว่าสกัดก็อาจมีเรื่องร้ายๆกับเขาเช่นกันครับ การที่ซิดดูซนและมีความคิดในการเล่นของเล่นที่แปลกกว่าเด็กคนอื่นๆ มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะซิดนั้นก็เหมือนเด็กหรือผู้ใหญ่ทั่วๆไป ที่ไม่รู้ว่าของเล่นมีชีวิต และมันหมายถึงเขาไม่ได้มีเจตนาทำร้ายพวกเขาจริงๆครับ เพราะของเล่นก็เป็นเหมือนเครื่องมือที่ให้เขาได้แสดงจินตนาการ หรือแสดงความคิดสร้างสรรค์เท่านั้น
แจ๋วจัง ฉันจะระเบิดอะไรดี
แต่สำหรับความชั่วร้ายของซิดมันมีเพียงการที่เขาชอบแกล้งน้องสาวครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามพฤติกรรมนี้ก็แทบจะปกติสำหรับเด็กชายวัย สิบเอ็ด ปี แม้ความคิดความฉุนเฉียวอาจจะดูแปลกกว่าเด็กคนอื่นๆเล็กน้อย ซึ่งถ้าหากเอาซิดมาเปรียบเทียบกับแอนดี้มันแทบไม่ต่างกันเลยครับ เพราะทั้งคู่เล่นของเล่นตามจินตนาการของตัวเอง อย่างแอนดี้จะชอบเล่นในบทนักบินอวกาศ หรือคาวบอยกอบกู้เมือง ส่วนซิดชอบการทดลอง รับบทเป็นหมอ หรือนักวิทยาศาสตร์เท่านั้น
ห้องผ่าตัดพร้อม คนไข้พร้อมขึ้นเขียงแล้ว
ซึ่งอันที่จริงซิดก็นับว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างฉลาดเลยครับถ้าอิงจากวัยเดียวกันและความชื่นชอบ แล้วเด็กในวัยนี้ก็มักจะมีแนวโน้มการเล่นของเล่นที่รุนแรงเหมือนซิดมากกว่าที่จะเป็นแบบแอนดี้ เพราะฉะนั้นของเล่นในเรื่องจะคุ้นเคยกับแอนดี้จึงเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจว่าวูดดี้และของเล่นคนอื่นๆ มองซิดเป็นเด็กนรก เลยทำให้เขากลายเป็นศัตรูของเรื่องครับ
ไปห้องซิดเลยไม่เอาด้วย
นอกจากนี้ซิดเป็นคนเดียวที่รู้ความลับของของเล่น และมันก็จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลครับ โดยเหตุผลที่ซิดโตขึ้นกลายมาเป็นคนเก็บขยะ เพราะเขาต้องช่วยเหลือเหล่าของเล่นที่ถูกทิ้ง ตามที่วูดดี้ได้บอกเขาเมื่อตอนเด็กๆนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดของซิดครับ แล้วถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็กดไลค์ กด sub ให้กับช่อง เพื่อจะได้รับชมคอนเทนต์สนุกๆต่อไปเรื่อยๆล่ะครับ งั้นสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ See you next time ครับ